มองเห็นหรือเปล่า ซากยุง ซากยุง ไม่ดูผ่านกล้องมันมองมันจะไม่ค่อยเห็น นี่ไงซากยุง ซากยุง สามวัน ติดรอบด้าน สองอันรวมกันนี้
นับได้ประมาณ
แทบ
สองพันกว่าตัว
<laughs> เวอร์เลย <laughs> แทบเป็นร้อยตัว
<laughs>
อย่างนี้ดูยากเดี๋ยวเคลียร์ใส่ไอ้ที่ทาร์ตด้านล่างออกมาดูดีกว่า
มันไม่ร่วง <laughs>